แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพรมงคลศักดิ์หิรัญชัยครับผม
พรมงคลศักดิ์หิรัญชัยนะครับเห็นบอกว่าอดีตเนี่ยถือว่าเป็นนักชกดังของศึกวันทรงชัยเลย
ครับ ครับผม
เคยต่อยกับใครมาบ้างครับที่ดังๆเก่งๆในยุคนั้น
ยุคนั้นก็น่าจะเป็นน้าธงนะครับธงชัยตอศิลาชัยแล้วก็พวกฉัตรชัยน้อย
สิทธิ์เบญจมาพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัย
พรเสน่ห์ ใช่ครับ
แล้วก็มีใครอีกไหมที่จำได้
น่าจะเป็นพวกฤทธิจักร
ฤทธิจักรแก้วสำริด
ครับผม
เดชณรงค์เคยต่อยไหม
เคยครับผม
เดชณรงค์สิทธิ์จาบูล
ใช่ครับ
เป็นมวยเกรดเอของศึกวันทรงชัยเลยยุคนั้นค่าตัวสูงสุดที่เคยได้รับ
ครับ น่าจะได้70,000นะครับ ยุคนั้นครับ
70,000 ไฟไหนจำได้ไหม
น่าจะไปไฟต่อยกับลูกรัด
ลุงรัตน์นราตรีกุล
ครับ
โอ้ ก็ชกอยู่ประจำที่ศึกวันทรงชัยของโปรโมเตอร์ทรงชัย
ครับประจำที่ ครับของน้าส่งครับ
เคยเป็นแชมป์อะไรไหมพี่ตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าจะได้แชมป์ดีวอลครั้งหนึ่งครับแชมป์มวยรอบครับผม
เป็นมวยรอบ อ๋อมวยรอบมวยรอบ พอเลิกมวย ช่วงประมาณอายุเท่าไหร่
ก็รู้สึกว่าเลิกเร็วไปเนี่ยก็ประมาณช่วง25
25
ประมาณนี้
ถือว่าเลิกเร็วมาก
ครับประมาณ
พอเลิกมวยจบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ก็ไปสอนที่ต่างประเทศ
ประเทศอะไรบ้างครับ
ไปที่จีนครับผม
ก็สุดท้ายท้ายสุดก็กลับมาเมืองไทย
ใช่ครับ
แล้วยังไงถึงได้มาอยู่ที่ วออุรชา
อ๋อก็เพราะพี่ฟิวแกทำมวยออกกำลังกายอยู่ที่พระรามสี่ตรงตึกไมนนท์นะครับทีนี้ก็
ครับ ครับครับ
คุยกันก็เข้าไปทำด้วยเข้าไปช่วยตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้ทำ
คือตอนนั้นยังไม่ใช่มวยอาชีพ
ไม่ตอนนี้ยังไม่มีมวยอาชีพครับ
ก็เป็นมวยเขาเรียกอะไรมวยออกกำลังกาย
ออกกำลังกายสุขภาพ
ครับ
สุขภาพเพื่อสุขภาพ แล้วยังไงถึงได้มาเป็นมวยอาชีพ
ก็ทีนี้รู้สึกว่าพี่จะชอบมวยอาชีพด้วยมั้งครับช่วงนั้นไปดูแล้วก็
ครับ
มาทำตรงนี้มาทำอยู่ที่นี่
ครับ อ่า
แล้วประมาณสักปีหนึ่งนี่แหละก็มวยมันก็ต่อยแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วแกก็บอกว่าเข้ามาช่วยที่นี่หน่อยอะไรผมก็เข้ามาที่เนี่ยครับ
ครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเราจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับมวยแล้วเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมวยแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรครับ
ก็คือสมัยที่ผมชกรู้สึกว่ามันเหนื่อยครับมันเหนื่อยแล้วมันบางทีมันโดนอะไรกดดันหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ผมก็ไม่อยากมาบังคับพวกที่น้องๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
น้องๆนะ
รู้สึกว่ามันบังคับให้เขาเหนื่อยมากเกินไป มันก็เลยไม่ชอบอะครับก็เลย
ไม่อยากให้เขาเป็นแบบเรา
ใช่ไม่อยากให้เขาเหนื่อยแบบเราอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วยังไงมันพอมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ต้องทำ
ใช่มันต้องทำถ้าไม่
ในสิ่งที่เราไม่อยากทำ
ใช่มันต้องทำถ้าไม่ทำมันสู้เขาไม่ได้
ครับ
ครับผม
อ๋อ ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้อยู่วอลราชากี่ปีแล้วฮะ
น่าจะมา4 ปีได้นะพี่ครับ4
4 ปีแล้ว
ถึง 5 ปีได้เลยพี่
นะครับ อยากรู้แนวทางการทำมวยของอาจารย์พรมงคลเนี่ยเรามีแนวทางการทำมวยยังไงเราเน้นทำมวยฝีมือเน้นทำมวยเข่าหรือว่าทั้งหมด
ผมต้องดูสรีระของแต่ละคนนะพี่
ครับ
ว่ามัน บางคนมันไม่เหมือนกัน
ครับ
สรีระคนไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างไอ้เพชรศิลาเนี่ยมันต้องสไตล์อยู่แล้วฝีมืออยู่แล้วอย่างไอ้น้องหันมันก็ฝีมือไม่ได้เพราะมันไม่ทันเขานะครับ
ครับ ครับ
หลักๆก็คือต้องซ้อมให้หนักผมว่านะซ้อมให้หนักอยู่ในระเบียบมากกว่า
ครับ อย่างสมมุติเราทำมวยฝีมือเนี่ย เทคนิคในการทำเป็นมวยฝีมือเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
เทคนิคในการทำมวยฝีมือเหรอพี่ก็ ผมจะให้มันดูมวยบ่อยๆว่าผมจะถามมันก่อนเลยว่าคุณชอบมวยคนไหน
ครับ อ่า
ชอบไอดอลมีใครบ้างไม่จำเป็นต้องเป็นค่ายตัวเอง
ครับ อ่าอ่าอ่า
ค่ายที่รู้สึกว่ามันชอบ
ครับ
ก็ให้มันดู
อืม
ของเขาบ่อยๆบางทีผมก็ส่งคลิปให้มันดูประจำอะไรเงี้ยครับแล้วให้มันมาทำกันที่ตอนซ้อม
ครับอ่าอ่า ครับ
ผมก็นั่งดูบางทีก็นั่งบอกมั่งว่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่าอ่าก็ศึกษาเทปนักมวยเก่าๆที่เขาเก่งๆ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วอย่างมวยเข่านี่ยากไหมเพราะว่าเราเป็นมวยฝีมือมาก่อนเราทำมวยเข่าเนี่ยมันถนัดไหมอ่ะ
เออจนผมก็ไม่ค่อยถนัดเลย
อ่า
ไอ้มวยเข่าเนี่ยแต่มวยเข่ามันก็ไม่มีอะไรมากเลย
อ่าอ่า ครับ
กำลัง
ต้องแข็งแรงไว้ก่อน
แข็งแรงกำลังเหนียวไว้ก่อนครับ
กำลัง อ่าอ่าอ่า เออก็ถึงตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเสี่ยฟิวเนี่ยพอได้อาจารย์พรมงคลมา train เนี่ยนักมวยในค่ายฟอร์มดีขึ้นอันนี้จริงหรือเปล่า
ก็น่าจะมีส่วนแหละครับส่วนหนึ่งก็กับเด็กด้วยครับเด็กมันก็ขยันด้วยแหละเด็กมันก็ตั้งใจ
อ่า อ่า
อยู่ในระเบียบด้วยแล้วผม
ครับ อืม
อาจจะคุมมันได้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุมนักมวยไม่ได้มัน ไม่เก่งหรอกพี่
อ่า คือมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องมีจิตวิทยาไหมในการดูแลนักมวยโดยเฉพาะเด็กๆจิตวิทยายังไงครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับ โหทีนี้เวลามันก็ มันเรื่องละเอียดอะพี่แล้วเด็กมันแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกัน
เออ ครับ
บางทีมันก็ไม่รู้ทำไงมันก็ ต้องใช้จิตกับมันอะบางที
เออเออ
บางคนมันขี้เกียจวิ่งบางทีมันขยันอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
ครับ อืม
ดูแต่ละคนไปครับพี่มันบอกไม่ถูกครับ
ครับ การดุด่านักมวยการตีนักมวยเนี่ยช่วยได้ไหม
สำหรับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้นะสำหรับผมนะ
อืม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 
ผมไม่เคยไปตีนักมวยผมไม่เคยไปด่านักมวย
อืม
ผมไม่เคยไปด่านักมวยเสียหายผมไม่เคยไปทุบตีมัน
ครับ ครับ
แต่ทำไมมันฟังผมทำไมมันกลัวผมมันต้องมีผมต้องมี
ครับ อ่าอ่า
จิตวิทยาของผมแหละ
อ่าอ่า
แต่ผมว่ามันไม่ช่วยนะการไปตีน่ะ
อ่าอ่าเออก็แสดงการตีการดุก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ
สำหรับนักมวยบางคน
อาจจะช่วยให้มันกลัวแต่ความกลัวมันไม่ได้ให้ทำให้มันขยันขึ้น
อ่า อ่า
ความกลัวไม่ทำให้มันเก่งขึ้น
ครับ
ความกลัวอาจจะทำให้มันเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ได้
อ่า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 
แบบเนี้ย
เราก็มีวิธีของเรา
ครับผมก็ที่ผม
โดยที่ไม่ได้ดุไม่ได้ด่าไม่ได้ตี
ไม่ ครับไม่
อาจจะมีดุบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
ครับแต่ดูก็ต้องมีบ้างครับแต่ลงไม้ลงมือไม่มีครับ
อ๋อถึงตอนนี้เนี่ยก็ วันศุกร์นี้เพชรศิลาวโรชากับฉลามดำต่อย ที
ครับผม่
ทู เป็นไงบ้างความมั่นใจในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการค่ายเป็นเทรนเนอร์ด้วย
อย่างฉลามดำนี่ผมมั่นใจทั้งคู่อะครับ
ครับ
ฉลามดำนี่ ผมคิดว่าสู้ได้แล้วก็ไม่รู้แต่จะสนุกเวลาต่อสนุกไอ้เพชรศิลานี่ไปลองกระดูกไปลองทุกอย่าง
ครับ ครับ อืม
แต่ผมอาศัยว่าสดๆแล้วก็ยังมันช่วงนี้กำลังห้าวช่วงนี้กำลังคือครับ
อ่าอ่า ครับ
น่าจะ แล้วพี่แพรพาเขาหยุดไปนาน
อ่า
มันน่าจะสูสีกันได้น่าจะสู้กันได้คิดว่านะครับ
อ่าอ่าอ่า
ไปปลายว่ากันไปปลายดีกว่าถ้ายืน 3ยกได้ก็ไปปลายน่าจะโอเคครับ
ครับ คุณไป
น่าจะครับ
อ่าอ่า แล้วก็สุดท้ายหันมาทางนี้พี่ ฝากติดตามเชียร์ค่ายมวยวรชาทาง แอปพลิเคชันไอรินมวยไทยยาวไปไหม ฝากติดตามเชียร์ค่ายมวยวรชาทาง
ทาง
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันไอรินมวยไทย โอเค
จำได้ไหมเนี่ยโอเคน่าจะได้